สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงเด้อเด้อไม่ว่าจะเป็นมหาเฮง พาม่วนมหาเฮงม่วนชื่นเจี๊ยบหนึ่งหกห้าพี่น้อง พี่น้องแฟนเพจ เก้าสิบเก้าวาวิสานครับ เอาวันนี้ มาติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะวันจันทร์ที่เจ็ด ตุลาครับผมเนาะ สำหรับ วันจันทร์นี้ ทางช่องมีเขา มาสองช่องแล้วพี่น้องเออสองสองเซียน เนาะเซียนขุนไกรกับเซียนฉลองครับผม เนาะเอาไปพิจารณาเบิ้งพี่น้อง เซียนขุนไก่กับเซียนฉลอง เนาะ <laughs> ฝากต้อนเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะมากระจัดขัดกับพาน เนาะสำหรับ ตัวเลข ในวันจันทร์ ที่เจ็ดพี่น้อง สำหรับเซียนขุนไก่ครับผม รัฐบาลไทยแตกทั้งบนทั้งล่างนะเพียงเด้อ เอาเพิ่นให้มากแล้วแหละ บางคนอาจจะเห็นบ้านเห็นสำหรับรัฐบาลไทยตองหวัดครับ ให้มาแล้วเอาไปดูได้เลยกับทางช่องครับ เนาะแล้วก็ ให้ต่างประเทศมากพี่น้อง ให้ลาวมาก มาฝากก่อน เอฟ ซี ที่เก่านั่นแหละ มากระจัดคัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อคนให้มา แล้ว ถ้าเอาสำหรับ ลาวขุนไกร เนาะไปก่อนหมู่เลยสำหรับคลิปนี้มันจะลงสอง สองเส้น เนาะให้พี่น้องแยกแยะเอาเนาะแยกเอาอันดับแรกคือลาวขุนไก่อันดับ สองก็คือ ลาวเซียนฉลองครับผมเนาะเพิ่น ส่งเข้ามา ตัวเลขมีเขามีรุดพี่น้องนั่งเอาเป็นแนวทางกันแล้วกันพิจารณาเบิ่ง เนาะเอาสำหรับ ลาวขุนไกรครับผมเนาะใครอยากวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดกับห้าได้เพียงเด้อสำหรับวันจันทร์นี้ วิ่งเจ็ดกับวิ่งห้าครับ จับคู่ให้แม่ก็คือ อ้าวเจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เพิ่นว่าอ่าติดเจ็ดอยากเน้นบนแน่ เนาะแล้วก็ ห้าสองแปดห้าห้าศูนย์ ไปทางล่างพี่น้อง จะเน้นล่าง เนาะคนหายมาสั่นเด้อ แยกให้พร้อมงวดนี้แยกให้พร้อมแต่ว่ากะ ไปได้กลับได้แล้วพี่น้องเด้อ อ่าอันนึงเน้นบนอันนึงเน้นล่าง อ่า ติดหาก็คือเน้นล่างคนว่า ติดเจ็ดเน้นบน อ่าไปกลับ อย่าลืมไปกลับด้วย เนาะ อ่ะ รีบจะแจ้งให้เพราะว่ายัน จำว่าไรพี่น้อง เอาไป สำหรับคนที่ กำลังมองหา ลาวขุนไกรครับผม อ่านี่คือ อ้าว ติดเจ็ดเน้นบนติดห้าเน้นล่างครับ น่าบนสามคูล่างสามคู เนาะ แยกไข่มาพี่น้องแยกไข่มาลักษณะนี้ สำหรับลาวขุนไกรครับ อ่า อันนี้เห็นกันไหม บนเน้นเจ็ดวิ่งเจ็ดล่างวิ่งห้าจับบนลงมาอย่างสี่ได้พี่น้องเด้อ บน นั่นแหละเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ ล่างห้าสองแปดห้าห้าศูนย์ เนาะใครที่ติดตามเซียนขาดปัดหรือว่า เซียนขุนไกรครับ อันนี้เป็นแนวทางตามเพจวันจันทร์ที่จะถึงนี้และเพื่อนก็วันจันทร์ที่เจ็ดนี้ ลาวพัฒนาครับ เอา เห็นกันชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะ อืม อืม เอาต่อไป อ่าเป็นลาวเซียนฉลองครับ ก็คือเพิ่นส่งเข้ามาได้พี่น้องเด้อก็ถือโอกาสลงให้เพิ่นพร้อมอ่าเป็นกำลังใจเพิ่นก็คำนวณให้มา เนาะ อ่าเข้าบ้างรุดบ้างธรรมดา แต่ว่าก็ ก็เพิ่นก็เน้นให้อยู่พี่น้อง ก็เน้นให้อยู่เนาะอ่าแต่ว่า เฮาเอา มาเบิ่งเอามาพิจารณาเบิ่งงวดนั้นเพิ่นก็เข้าอยู่ เนาะมีเข้ามีรุดแต่ว่าก็เข้าส่วนหลายเพิ่นว่าเอาสำหรับเซียนฉลองครับผมใครอยากวิ่งวิ่งสามกับเก้าเด่นไปที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเลขวิ่งพี่น้องวิ่งก็คืออ่า ก็คือหมุนเอาอยู่ในหันแหละพี่น้องมีหาตัวหนึ่งสองสาม เก้าสี่ เนาะมีหนึ่งมีสองมีสามมีเก้ามีสี่จับคู่แล้วเอาเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสามเก้าสี่เก้าจังสี่เนาะหรือว่าเก้าสามสองสามอ่าแบบนี้ก็ได้คือเลขชุดนี้เพิ่นก็เป็นสูตรคำนวณก็มาแปลกแต่ว่าทางช่องก็ก็ลงให้ เนาะจับคู่ให้ สามเก้าสามสี่ แปดเก้าแปดสี่ สามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับ หกคู่เจ็ดคู่ อ่า ไม่ระบุว่าจะเป็นบนหรือว่าเป็นล่าง เอาไปแนบเบิ้งสะก้อนก็ได้พี่น้อง เอาไปแนบแนบเบิ้งสะก้อนก็ได้ เนาะ เพื่อ มักเพื่อชอบ เพราะสูตรแต่ละสูตรแต่ละเส้นมาบ่คือกัน เพิ่นส่งมาให้ทางช่องก็ ทำหน้าที่ ลงให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปแนบเบิ่งเอาเส้นผู้นี้เข้าท่าเป็นติดตามกับติดตามได้พี่น้อง เนาะรัฐบาลไทยเขาเจ้าก็มี แล้วจะลงให้เป็นลำดับเด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้เป็นลาววันจันทร์กินจ้อๆเพิ่นว่า <laughs> เนาะเอาแคปหน้าจอเอาครับผมลาวเซียนฉลองเด้อ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับอืมเอากล้องนี้ก่อนพี่น้องกล้องนี้ก่อน เนาะมันมีหลายกล้องมันเป็นตั้งสามสี่ตัวเนาะบางคนว่าโอ้จะเดให้ใครเบิ่งแต่ เงียงข้อนำอยู่ อ่าไม่เป็นไรทีละกล้องครับ เตรียมแคปหน้าจอ อ่า อันนี้เล่า สลองครับเส้นสลองเด้อ ชุดเน้นก็ตัวที่แต้มสีให้พี่น้องเพิ่นเน้นให้มา อ่าเอากล้องนี้ เนาะ อ่าเส้นฉลองได้พี่น้องเด้อลาวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ วันจันทร์ที่เจ็ดเด้อ อ่า เส้นฉลองเพิ่นนำเสนอคำว่ากับทางช่องพี่น้อง เนาะเอาสรุปก็คือมีสองเส้นอ่าสำหรับวันจันทร์ที่เพิ่นให้มาก่อน ตอนนี้นะพี่น้องก็เลยทำคลิปวิโอกาสได้ว่างก็เลยทำคลิปให้ก่อน แต่ว่าทำมาที่หลังกะ <laughs> ท่านบ่ท่านก็ไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เอา เอาครับไอ้อันนึงปูดำข้ามมืนพี่น้องปูดำข้ามมืนวันเจ็ดอ่าวันที่เจ็ดที่กันเสื้อได้โชคได้หมานับกันเด้อเอามาย้ำให้อีกครั้ง อ่าเลขคุณแม่เพิ่นฝัน อ่ารายการเลขเพิ่นเน้นไปทางเล่าวเนาะ อ่า เก้าเก้าสาม เนาะหนึ่งศูนย์เก้า ปูดำคำหมื่นครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเล่า รูปแล้วเป็นสามสามสามเจ้าสามเสี้ยนที่พี่น้องเด้อสามท่านที่ให้ทางช่องมา อ่าอันนี้ปูดำคำหมื่น พร้อมเด้อ อ่า ผมม้วนให้เลยพี่น้อง อ่าสำหรับปูดำคำหมื่นคือชุดนี้เน้นด้วยวันจันทร์นี้เนาะอันนี้ก็เอาไปรถพี่น้องก็คนฝันเพิ่นอาจว่าจะไปรัฐบาลให้แต่ว่ากะบ่แน่บ่นอน เลขเพิ่นสามตัวแตกเลยพี่น้อง อ่าสามตัวแตก อันนี้ลาววันจันทร์เอาไปพิจารณาเบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่า แคปหน้าจอครับ อ่าช่องนี้ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้แห้งๆปังๆทุกท่านทุกคนครับผมเนาะ ชอบท่านใดตามท่านใดอยู่ขายเบิ้งให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า มามากระจัดคัดกับพานทั้งช่อง ลงให้พ่อแม่พี่น้องสำหรับลาววันจันทร์ เนาะมีสามท่านด้วยกันที่เพิ่นให้มา มักท่านใดจัดท่านนั้น ตรงกันบ่ตรงใจบ่เลขแต่ละเส้นตรงกันบ่ไม่รู้พิจารณาเบิ่งเอา เนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ร่ำรวยสุขุทุกคนได้เพียงเด้อกับข้าววันจันทร์ เนาะสามเซียน แห้งๆปังๆร่ำๆเรื่อยๆเบิร์ดสุขุทุกคนได้พี่น้องสวัสดีครับ